กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมทางช่องตั๋วเซียน Channel ในยามดึกๆนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ เมื่อคืนก็โอ้โหนะฮะ สุดยอดเลยดูเดือดเลยนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับถามกันมาเรียกว่าตอนนี้ยังถามกันอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ยังถามกันอยู่เลยนะครับผมแต่ก็ปิดไปช่วง ช่วงเช้านะครับผม จาก เอ่อ เอฟ ซี ใจดีนะครับ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณใจดีนะครับผม ปิดไปเปิดไปสามล้านห้านะ ปิดต่อมาสามล้านสี่นะครับผมบอกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ได้ก็ไม่เอา <laughs> รั่วไปเลย <laughs> โอ้ผมต้องกราบการนะพี่ เอาไป สามพันห้าร้อย แล้วกันครับผม จากสามล้านห้าลดเหลือ สามพันห้าร้อย นะฮะตอนแรกเขาต่อสามล้านสี่ไม่โดนนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะดูสินะ <laughs> หายไปหลายล้านเลยนะครับ เอฟ ซี หยอกกันนะครับ เอฟ ซี นะครับผมจะขายได้ยังไงนะฮะ สามพันห้าร้อย นะครับภาพแบบนั้นนะฮะ ขายไป สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม <laughs> โอ้พระหายากนะครับผม เอฟ ซี เคยเคยได้ยินเซียนเซียนเขาพูดแบบนี้ไหม เขาพูดลำพึงลำพันลำพันลำพึงลำพันนะ บอกโอ้ย พระในตำนานนะสมเด็จเอ่ยหลวงพ่อเงินเอ่ยเนี่ยนะ เอ่ออย่าว่าจะแท้ดูง่ายๆเลยนะ ไอ้เก๊เก่าๆเก๊จัดๆเก๊มันๆยังหายากทุกวันนี้ นะครับ นี่นะฮะ หายากจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผมต้องไปดักซื้อตัดตามงานประกวดนะฮะ นะครับผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะชุดที่หนึ่งอย่างที่บอกได้ทำไมติดงานประกวดก็ หาส่งบ้างนะครับ ซื้อตัดเขาบ้างนะฮะบางทีต้องไปซื้อแข่งกับเขานะครับ นะฮะถึงจะได้มานะครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่า จะราบรื่นนะครับแล้วทุกวันนี้นะฮะ ก็เยอะกันไปหมดนะช่องขายพระนั่นมาเนี่ยนะครับผมเขาก็ไปแทรกซึมตามงานประกวดกันหาซื้อตัดกันนะครับ เหมือน อะไรสักอย่างอ่ะอืมนะฮะ ก็ต้องอาศัยความซีฮะ กับคนนั้นคนนี้นะครับตีเนียนนะครับไปรู้จักกับเขานะจริงไม่เคยรู้จักกันหรอก <laughs> โอ้ยพี่จำผมได้ไหมครับเนี่ย เออนะนี่ โบแดงครับ อันนี้ ผมซื้อจากโต๊ะยี่สิบสองนะครับ เอฟ ซี นะฮะพิมพ์นิยมนะฮะ ซื้อจากโต๊ะยี่สิบสองเออทำไมกล้อง ภาพนี้ต้องส่องนะต้องตัวจริงนะดู ในรูปในคลิปเนี่ยยังไงก็ ผมว่าไม่ ไม่สามารถที่จะ ลึกซึ้งได้นะครับ พิมพ์นิยม นิยมบีหรือเปล่ามีมีรองแล้วผมครับ เพราะว่าเขาส่งโต๊ะเนี้ยโต๊ะรูปหล่อยอดนิยมเนี่ยเขาไม่ได้มีแยกนะ เขาเป็นเหมือนรายการของของรายการแบบงานใหญ่ๆเขาเลยอ่ะคือเขาไม่มีแยกพิมพ์อ่ะ มีพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาแค่นั้นเองนะฮะแล้วเนี่ยโบแดงโอ้โหนะครับนี่ น่าจะเป็นพิมพ์มือรองอ่ะองค์เนี้ยนะครับ เอฟ ซี นะไม่มีตาพระอินทร์หรือมีหรือเปล่านะ ผมก็มั่วจริงเลยนะฮะไม่ได้ทำการบ้านมาแล้วครับเนี่ยเพิ่งมาถึงบ้านนะฮะเนี่ย อ๋อพิมพ์มือรองครับ เอฟ ซี นะฮะ นิยมมือรองนะครับดูสนิมขุมตามซอกดูเนี่ย คราบใครรักเก่าที่บ้านเกิดนะฮะนี่ครับผม เอฟ ซี ดูนะ นี่ นี่นะครับดูเนื้อหานะครับโลหะ จะเอาที่ท่านจินตนาการถ้าท่านเคยเดินสนามหรือเห็นพระตามโซเชียลทำมาบ่อยๆท่านไม่เคยเห็นแบบนี้หรอกอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับผม ยังไม่ต้องดูว่าเก๊หรือแท้นะเอาแค่ว่าเคยเห็นหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะทำมาองค์เดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็หมักผิวทิ้งไว้นะครับมีนะฮะ ทำโลหะเก่านะซื้อโลหะเก่ามาหล่อนะฮะปั้นพิมพ์ขึ้นมานะครับนี่นะฮะ อืม เนี่ย ดูนะครับ เอฟ ซี เก๊ยังไงนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยเก๊ยังไงแท้ยังไงนะครับผม ดูกันฮะ พระเนี่ยลักษณะเหมือนเขา นะผมมาแตะไต่ตรองดูเนี่ยเหมือนเขาล้างเก่ามาองค์นี้นะแล้วล้างเรียกว่าล้างเก่ามามาหลายสิบปีแล้วด้วยเนี่ย แต่ผมไม่ได้คุยอะไรกับเจ้าของลึกซึ้งแบบนั้นหรอกนะครับผมเดาเอาล้วนๆเลยนะครับคุยจินตนาการเอาล้วนๆเลย เนี่ยนะฮะ แต่เหมือนไม่ใช่พระล้างอ่ะเอาง่ายๆฮะ อาจจะล้างเก่ากันมาสี่สห้าสิบปีอ่ะนะครับเพราะพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาตกน้ำเนี่ยตกน้ำตกดินอะไรเนี่ย เยอะมากนะครับผม นิยมมือรองนะนิยมบีครับ เอฟ ซี นะครับ โบแดงเลยนะครับโบแดงแสลงใจอีกแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะ นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ย้ำกันไว้นะครับ พระติดรางวัล ไม่ใช่ว่าแท้ทุกองค์ผมบอกก่อนนะครับผม การส่งพระประกวดเนี่ยมันคือเกมอย่างหนึ่ง นะฮะคือเกมอย่างหนึ่งพระติดไม่ใช่ไม่ว่าสนามไหนสถาบันไหนผมบอกเลยเลยนะครับ พระติดรางวัลไม่ได้การันตีว่าพระองค์นั้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าผมพูดไว้เลยนะผมไม่ได้ออกตัวนะ การติดรางวัลไม่เกี่ยวกับการขายของผมนะผมบอกเลยการติดรางวัลไม่ได้ผมเอามาโชว์มาอวดเฉยๆนะครับ ให้ท่านดูที่พระนะครับ ผมขายพระหลวงพ่อเงินตรงนี้นะครับผม เนี่ย ไม่ได้ขายพระติดรางวัลนะฮะไอ้รางวัลเนี่ยผมแถมให้นะครับ ให้ท่านพิจารณาจากองค์พระ นะครับผมขอรูปเพิ่มเติมได้นะฮะเปิดเท่าไหร่ดีนะฮะ ราคาเดิมเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ สามล้านห้านะฮะ พิจารณาเอาที่ชอบเอาที่ใช่นะครับ เอฟ ซี ครับ ประกันกันเลยอ่ะสามล้านห้า เอฟ ซี นะครับแต่ถ้าไม่ประกันนะเอาราคาแบบพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่รักกันเลย love love เลย มาคุยกันนะฮะ เมื่อคืนนี้ ราคาพี่น้องอ่ะเซฟ สามพันห้าได้ไหมเล่านะเปิดสามล้านห้า ใจสำคัญนะพี่เนี่ยใจสำคัญ เออ ขอสามพันเจ็ดนะ ตลกจริงๆเลย เอฟ ซี ผมเนี่ยนะคุยกันเฮฮาปาจิงโกะนะครับผมห้าชาย เมื่อคืนนี้นะเนี่ยถัดมานะครับ อันนี้โต๊ะยี่อันนี้โต๊ะสิบสามนะฮะ รูปหล่อหรือหล่อยอดนิยมนะครับรูปหล่อยอดนิยมนะฮะโต๊ะสิบสามนะ ยังงุนงิดกันนะ เอฟ ซี บางทีแบบจับไปจับมาเงี้ย กราบขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้โต๊ะสิบหกเนี่ยโต๊ะ พระเครื่องจังหวัดพิจิตรยอดนิยมและเครื่องรางยอดนิยมนะฮะอ่า นะครับนี่ที่สามโอ้โหนะฮะ ก็หาไม่ได้นะเขา เอาที่สามมาโชว์ก่อนนะครับผม ที่หนึ่งยังไม่โชว์นะฮะไว้วัน ไว้ไว้วันพรุ่งนี้บ้างนะครับผมนี่ฮะ สามชายนะฮะเนี่ย หัวจานหนุ่มมาฟิตเลยเนี่ยองค์เนี้ยที่สามเนี่ยไม่รู้เขามีอะไรมาชอบตรงไหนเนี่ยนะครับเนี่ย สายตรงหล่อเก่ามาฟิตเลยเนี่ยองค์นี้นะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เอฟ ซี นะครับ ติดที่สามนะฮะเนี่ยใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะครับ ติดที่สามนะครับผม ดูที่พระนะครับดูที่พระอย่าไปดูรางวัลเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย ผมก็ส่งเยอะนะแต่ไหนไม่ติดผมก็ ไม่ <laughs> ไม่บอกรอให้ลืมๆมันก่อนนะครับผม <laughs> รอให้ลืมมันก่อนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อืม สี่องค์เนี่ยถามว่าสี่องค์ล่างเนี่ยผมได้ส่งไหมนะครับผมผมไม่บอก <laughs> ผมไม่บอก <laughs> ก็ไม่ส่งไม่ได้ส่งเอาเรื่องจริงเลยไม่ได้ส่งนะครับผมกลัวกรรมการไม่รับ <laughs> นะครับหลวงพ่อเงินไปแล้วสององค์นะครับ อ่ะเอาหลวงพ่อเงินทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ นี่ฮะ กรรมการเขาบอกอ๋อต้องส่งนี่เลยนะฮะ โต๊ะ สิบหกรายการที่ สี่สิบสี่นะครับ พิมพ์ขี้ตาไม่จำกัดนะครับพิมพ์ขี้ตาไม่จำกัดนะครับพิมพ์นี้นะครับ เขาก็คล้ายคล้ายคล้ายสามชายนะ เนี่ย โหเนื้อโหดมากเลย เอฟ ซี นะ ผมบอกตรงเลยสามชายส่งเยอะมากผมกลัวสู้เขาไม่ได้นะเนี่ย เลยย้ายไปส่งไม่จำกัดนะฮะ ดูเนื้อสุดโหดเลยนะฮะ เนื้อโหดเหมือนโกรธใครมาเลยนะครับองค์นี้นะฮะ เอฟ ซี นะครับ ดูที่พระนะครับอย่าไปดูโบรางวัลเลยนะฮะ ไอรางวัลนะผมแถมให้นะครับ เอฟ ซี ใบประกาศเนี่ยนะครับอย่าไปยึดติดย้ำเตือนอีกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นใบประกาศใบเซอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปยึดติดครับท่านนะฮะ ผมบอกตรงเลยบางคนบอกเอ้ยแล้วจะไปนั่นกันทำไมนะครับ อ่าผมก็ให้ให้คำตอบที่ชัดเจนของท่านไม่ได้หรอกครับ เขามีมานานแล้วนะครับแบบนี้เขามีมานานแล้วนะครับบางคนติดไม่รู้กี่งานนะฮะ ไม่ใช่งานทั่วไปด้วยนะ <laughs> นะเอาอย่านั่นกันเลยนะครับ ไม่อยากพาดพิงนะครับอ่ะ เนี่ยอันว่าจบนะ เนี่ยผมขายจบเลยนะครับผมขายกันแบบ ราคาพี่น้องนะครับผมเนี่ย นี่นะฮะ ซื้อพระแถมใบประกาศพร้อมโบแดง นี่นะฮะขายจบเลย นะครับผมแต่ต้องประกันกันนะครับอันนี้อันนี้ประกันได้เลยนะอันนี้พูดถึงเนี่ยผมประกันได้เลยเนี่ยเป็นพิมพ์ขี้ตา อ่า แท้ แต่ไม่จำกัดว่าเป็นพิมพ์ไหน ไม่ใช่พิมพ์สากลน่ะไม่ใช่พิมพ์สามชายสี่ชายห้าชายอ่าเนี่ย เออนะแล้วก็ขายแพงๆเลยนะครับเพราะยังไงก็แพ้แท้อยู่แล้วเนี่ยเอออย่างนั้นดีไหม เอฟ ซี <laughs> เอาอย่างนั้นไหมครับเนี่ย พระยังไงก็แท้อะ เอฟ ซี เนี่ยแต่เขาไม่เข้าพิมพ์สากลน่ะ ผมมาส่งพิมพ์ขี้ตาไม่จำกัดอ่ะเนี่ย โอ้โหบึกเลยจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สุดยอดเลยนะฮะสุดจัด <laughs> อืมเนี่ยอย่าอย่างนั้นเลยนะอย่าใจร้ายเกินไปนะครับ เอฟ ซี นะขายกันเป็นแสนเป็นล้านใจร้ายนะครับ ขายเอาราคาพอนั่นพอนะฮะ เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อคืนนะครับ <laughs> ขายเสร็จเดี๋ยวนี้เอานอกประเทศนะครับ เอฟ ซี ครับ ถัดไปนะครับนี่โบแดงแสลงใจอีกแล้วนะครับผม ซื้อมา ซื้อมาไหนเนี่ยนะครับผม ก็ไว้เพื่อรองานประกวดเลย ลืมละ เอฟ ซี นะครับอันนี้ผมชอบ ตรงที่ว่าเขาเป็นเหมือนเป็นก้อนนะ เป็นผงคุกกลักเป็นอะไรแบบเนื้อกะลาเป็นพระผงอะแล้วเขาเหมือนกับมาแกะเป็นพิมพ์ปั้นแล้วก็แกะ เอฟ ซี คือเขาคลาสสิกมากนะครับ ผมถามกรรมการอะไรอย่างเงี้ยผมจะส่งอะไรได้เขาก็ส่องอยู่หืมพลิกซ้ายพลิกขวาเลยโอ้โหอย่างนี้ต้อง ส่องพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะเขาบอกอย่างนี้นะฮะเนี่ย ผมก็จัดไปเลยนะครับผม ส่งไปตามที่กรรมการเขาแนะนำนะครับ เนี่ย นะฮะ ตาผมส่งสองรายการนะ โชว์วันละรายการก่อนนะติดโบแดงมานะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย กรรมการฟิตเลยเนี่ยถามเลยเนี่ยเท่าไหร่นะ ผมบอกโอ้โหกรรมการให้เท่าไหร่ล่ะครับ สักสามร้อยโดนไหมล่ะครับคุณแสบงั้นเนี่ยโอ้โห ใจสำคัญ <laughs> โอ้โหนะหยอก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 นะฮะ เขาบอกหยอกหยอกหยอกนะฮะ ต้องไปเปิดเท่าไหร่ล่ะครับพี่อย่างเงี้ยนะโอ้แล้วแต่เลยนะ เขาเล่นกันเป็นล้านนะ เนี่ยบอกเนี่ยแล้วแต่ อาจารย์แสบเลยจะไปเปิดเท่าไหร่นะครับอืม อาจารย์ไม่ขายผมอยู่แล้วนะครับนี่กรรมการเขาบอกไม่ขายผมแล้วแหมไม่ลองสวนมาแล้วเนี่ยสักแสนหนึ่งเนี่ยโดนเลยเนี่ยนะฮะ <laughs> นะครับพิมพ์ปั้นนะคลาสสิกมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย ดูในครั้งหนึ่งนะฮะ ชักเข้าชักออก เนื้อโซนกะลานะ แล้วเป็นรอยแซะรอยแบบเหมือนกับเป็นก้อนๆมาเนี่ย เป็นผงเป็นก้อนมาแล้วเขาก็มาแต่งให้เป็น พระปิดตานะฮะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมอาจจะดูกิ้วก้าวไปหน่อยนะฮะเพราะว่านอนเต็มอิ่มเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อย่าถือสากันแล้วกันนะครับอะไร พูดอะไรดูแบบผิดพลาดไปบ้างก็กราบขออภัยจริงๆนะฮะ <laughs> เออนะหลวงพ่อเงิน สังกัจจายนี่นะครับมาต่อกันแบบว่าขาดทุนนะฮะ <laughs> ต่อกันแบบขาดทุนเนี่ยผมเลย ไม่ขายเอาไปส่งประกวดเลยนี่ฮะติดโบแดงมาเลยพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับผม ไม่จำกัดนะครับผมส่งเนี่ยเป็นวัดขวางนะครับได้แชมป์โบแดงมาเลยนะครับพระแท้ดูง่ายอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องอธิบายกันมากเลยนะครับ เอ๊ะผมลงโชว์ยังอ่ะไม่รู้นะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเบอร์เนี่ยผมอะวันนี้ไม่รู้ว่าตอนที่ติดติดโบเนี่ยผมไปลงโชว์หรือยังไม่รู้ นะครับ ขออภัยนะครับ เอฟ ซี ถ้าเราเคยลงไปแล้วนะ แต่เคยเคยลงตอนยังไม่ติดโบจำได้นะครับผมเนี่ยรายการที่สิบเจ็ดนะครับโต๊ะที่สิบหกนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับนี่การันตีเลยนะฮะ เป็นวัดขวางไงสายผมนะครับ สายผมนะฮะ เก๊มาจากไหนผมดูแท้ต้องแท้ แท้มาจากไหนผมดูเก๊ ก็ ไม่บอกดีกว่า <laughs> นะครับ อ่ะสุดท้ายนะแต่ไม่ท้ายสุดอ๋อเนี่ยยังเหลือตะกรุดอีกดอกหนึ่งนะครับที่บอกไว้นะครับ หลวงปู่ศุขครับ เอฟ ซี เนื้อสำริดเลยนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ โบแดงแสลงใจเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ ตัดชิดนะครับผม เนื้อสำริดนะครับนี่ ตัดชิดไม่ตัดช่อไม่ตัดปีกนะฮะเป็นแบบนี้มาเลยนะครับ สำริดปึ๊กๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ด้านหลังนะจานสวยงามพระเดิมๆเลยเนี่ยผิวเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่เขาหล่อแบบ ไม่สวยอะนะหล่อแบบไม่เต็มอะสำริดเลยนะ เอฟ ซี แบบนี้นะ นะครับเนี่ยสำริดจริงๆเลย เนี่ยดูฮะ นี่อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เห็นเซียนใหญ่บ่นแล้วก็นะเห็นใจเขานะ นะครับ อย่าว่าจะแท้เลยเดี๋ยวนี้ เก๊จัดๆเนี่ยยังหายากนะ <laughs> เออนะของมันๆเนี่ย ยังหายากเลยนะครับนี่นะน่าเห็นใจนะครับผม เออ จบไปเรียบร้อยนะครับเป็นแบบกล่องนะฮะ แล้วก็เนี่ย ตะกรุดนะครับ เอฟ ซี ที่สองนะครับ เนี่ยลายเกลียวนะครับ ลายเกลียวนะครับลายเกลียวนี่ นี่ เมื่อคืนเอาตะเข้ขบฟันตะเข้ขบฟันกับฝาบาทยังอยู่นะฮะมาต่อกันแบบ หลุดลุ่ยเลยนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรไม่ว่ากันแล้วครับเนี่ย เนี่ยนะ อธิบายในภาพเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ ที่สองนะฮะ แต่ดูที่ตะกรุดนะครับจะไปดูรางวัลเลยนะครับ ดูที่ชอบดูที่ใช่นะฮะ เนี่ย อืม ผมก็ หาเรื่องนะ แค่เราหาพระไม่ได้ เอฟ ซี นะแล้วเขาก็นิยมมันอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาอยากได้พระติดรางวัลนะครับ ผมก็เนี่ยซื้อมาก็บวกบางๆนะครับซื้อมาองค์ละร้อยสองร้อยนะครับก็มาขายองค์ละหมื่นสองหมื่นนะ <laughs> แบ่งปันกันนะเป็นราคาแบ่งกันราคาพี่ราคาน้อง แสบ แสบเอ้ยนะ อย่าพูดเลยพี่น้องนะทุบกันหลังแอนแล้วนะ โดนกันนุ่งนังนุ่งนังนะเออ ทุบป่าไม่ปานีเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้นะครับ เนี่ย มีอาท่านหนึ่งนะครับเดินเข้ามาในงานเขาจะเอามาส่งประกวดนะผมก็ไม่รู้อะไรตอนแรกนึกว่างานเขาบอกไม่ใช่นะเป็นปากกานะเป็นนี่แหละเป็นอะไรอะ พลาสติกอะหรือเขาเรียกอะไรยังไงนะครับตอนแรกนึกว่างาลองแวบๆนะ ก็บอก เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยนะเขาจะมาส่งเขาก็ไม่รู้เก๊หรือแท้นะครับ คุณอาท่านหนึ่งนะคือใช้ลุงเบื่อแล้วนะใช้ลุงแบบว่าคนรู้ทันมุกแล้วนะใช้อามั่งนะเล่านิทานคุณอามั่งเนี่ยดูกันครับ มีดหลวงพ่อกวยนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ โอ้โหนะ นี่แล้วตรงนี้มีเชือกด้วยนะ โอ้โหทำดีจริงๆนะ เอฟ ซี โอ้ทำดีจริงๆเลยเนี่ย ดูแท้เลยเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยเออทำได้ดีจริงๆเนี่ยเนี่ยโอ้โหนะ ผมก็สวดลุงให้อยู่ตั้งนานบอกลุง ผมก็ไม่เป็นแล้วโอ้โหจริงๆก็ต้องเป็นงานหรือเปล่านะไม่ใช่แล้ว เฮ้ยลุงหรืออาอาอาไม่ลุงนะ อย่าไปส่งเลยนะเดี๋ยวไม่ติดนะผมซื้อตัดไว้เลยดีกว่าครับคุณอา โอ้โหนะเขาก็จะไม่ขายนะผมก็ ล็อกคอเลย จะขายหรือไม่ขาย โอ้ไร้สาระจังเลยวันนี้ครับผม ก็บอกว่าก็คุยขอเขาดีนะผมเอามาออกต่อนะครับไม่รู้หรอกเก๊แท้ครับ คุณอานะครับแบ่งผมเถอะ นะ ก็ได้มานะครับผมก็ไม่รู้ก็เล่นกันเท่าไหร่นะมาถาม คนที่เขาพอดูเป็นเขาบอกเฮ้ยแท้นะเนี่ย นะหายากด้วยมีปากการุ่นนี้นะเนี่ย เพราะว่าเขาจะต้องหาปากการุ่นนี้แล้วมาทำเนี่ยทำมีดใส่ ต้องมาทำมีดใส่นะครับผม นี่นะ คุยกันไปตลกโปกฮานะ เฮฮาปาจิงโกะตามสไตล์นะครับบางวันผมก็ซึมนะ เอฟ ซี บางวันผมก็เฮฮาก็จะว่ากันเลยนะครับถั่วๆกันไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย เออ ฮะ เขาว่าเล่นกันหลักหมื่นอะนะแต่วันนี้ผมเอาหลักพันพอนะครับ เอฟ ซี นะแบ่งปันกันนะครับ นี่ มาดูรีรันกันอีกทีนึงนะครับ ให้ดูแป๊บเดียวนะฮะ <laughs> ดูกันบ่อยแล้วเบื่อแล้วนะครับเนี่ย ต่อกันไม่โดนสักที เอ๊ะหรือผมเผลอขายใครไปแล้วผมเอามาลงอีกที <laughs> โอ้เบอร์แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ยังแน่นอนนะฮะมาต่อกันไม่โดนนะครับเนี่ย เนี่ย ต่อกันเยอะมากนะครับโอ้โหนะ คอนเซปต์มันเลซินทำเก่ามานะโอ้โห ทำไปได้นะใจสำคัญ มาสวดกันได้ เลซินทำเก่ามานะโอ้โห ทำใจตายเลยเนี่ยโอ้ สวด นั่นเลยเนี่ยผมนอนร้องไห้เป็นคืนเลยเนี่ยสวดกันเนี่ย แซบเอ้ย ลูกชาย <laughs> เลซินลูก โอ้โห นี่เอา ท่านแจ๊ะนะครับผม หายากจริงๆนะในงานเนี่ยโอ้โหเปิดกันสี่ห้าพันนะเนี่ยผม มีอยู่องค์หนึ่งนะฮะเหลือติดมืออยู่องค์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี แท้ดูง่ายๆนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะ ขอ รูปเพิ่มกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็นี่ครับผม ครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะผมก็อยากให้คลิปผมแบบเฮฮาสนุกสนานไปนะบางทีอาจจะพูดอะไรที่แบบอาจจะไม่ถูกหูถูกอะไรไป ซีก็ต้องกราบขออภัย เอ่อ ทุกท่านจริงๆนะฮะนั่นแหละตัวตนของผมเลยนะฮะถ้าเวลาที่แบบว่าคึ้มอกคึ้มใจอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็มีทั้งคนชอบไม่ชอบนะอันนี้ผมก็ทำใจได้นะใครไม่ชอบใครด่ามาผมก็บล็อกไปนะ <laughs> ใครมาอวยมาอะไรผมก็ขอบคุณมากๆครับ <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะ ก็ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะมหกรรมงานประกวดงานใหญ่นะฮะระดับประเทศเลยนะครับงานในตำนานเลยฮะที่โดมอาคารเทศบาลตำบลหันคานะฮะ งานใหญ่ครั้งแรกในรอบสามปีเลยนะไม่ได้จัดมาสามปีแล้วนะครับรู้สึกว่าจัดครั้งแรกนะโอ้โหคนท่วมเลยนะฮะปีหกสองนะฮะโดมแตกเลยนะฮะคนเรียกว่าพันกว่าแผงเลยนะครับผมทะลุเลยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็จัดอีกครั้งหนึ่งโดยป๋าสงัดหันคาแล้วก็ ท่านนายกเทศบาลนะครับเป็นเป็นประธานนะฮะป๋าสงัดหันคาเป็น เรียกว่าประธานดำเนินงานนะครับผม และอีกงานหนึ่งต่อกันไปนะครับก็ที่โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารนะครับเป็นงานใหญ่งานที่ว่าทุกคนเฝ้ารอคอยอีกหนึ่งงานนะครับสองอาทิตย์ติดเลยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับงานดีมีคุณภาพนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่า เข้าไปกดที่ ใต้คลิปที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้อง ขอกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เถเดิมเถเดิมเถเดิม